เมื่อก่อนทางผ่านก่อนกลับบ้านหลังเลิกงาน มีร้านให้แวะแค่ร้านเดียวที่คริสตัลปตทใช่ไหมคะ ตอนนี้ต้องเพิ่มที่นี่มาอีกหนึ่งเลยค่ะ ยูเทิร์นจะกลับบ้านปุ๊บผ่านเลย สนุกกันละทีนี้ถึงบ้านดึกทุกวัน อ่ะ เดี๋ยวมาลากตัวนี้กันต่อเลยนะคะ มาขนาดนี้แหละต้องลงแล้วไหม ฮึบ อ้าว เอียงหลบไปซะอย่างนั้น ลองใหม่อีกทีค่ะ เออ อ่ะ เอาออกมาก่อน เกือบลืมเอาตู้นี้ออกด้วย ลงมาเล่น Care Bear กันต่อที่ชั้นหนึ่งค่ะ เล่นตัวไหนดีอะ เอาตัวนี้ละกันใกล้ปล่องดี อ่า แจ๋วดิ ไม่คิดว่าจะมาง่ายขนาดนี้นะเนี่ย เกี่ยวลงมาเลยค่ะ อืม อ่ะ และนี่ก็ไปลากมาจากมุมตู้มานะคะ ติดสายค่ะเลยไม่ได้กดอัดเลย เล่นต่อเลยนะ มาขนาดนี้แล้วกดเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวลองย้ายตู้ไปเล่นน้องเนยบ้างดีกว่า เลือกเล่นตัวที่พอจะเล่นได้นะคะ พยายามดึงหรือกระตุกอีกครั้งหนึ่งน่าจะมานะคะ อ่า หมุนเข้าปล่องพอดีเลยค่ะ ที่นี่ถือว่าขาดีเล่นสนุกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ ว้าว สงสัยเพิ่งจะมาเติมตุ๊กตาแน่เลย ยังดูเต็มดูล้นทุกตู้เลยค่ะ เล่นงานพวงกุญแจของถนัดก่อนละกันเนาะ เฮ้ย ยังไงถึงโอ้ยนึกว่าถึงเลย ไม่เป็นไรค่ะ อีกเหรียญก็จบ ฮึบ อ้าว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกตัวมากระแทกลงละกัน มา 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 ปุ๊บ อ่า น่ารักไม่ดื้อกันเลย ยังไงเนี่ย ดื้อแล้วเหรอ อีกทีสิ ฮึบ อุ้ย ก็ยังไม่แย่นะ สี่เหรียญ เหลืออีกสองตัวค่ะ ไป โอ้โห สวยงาม ไป ตัวสุดท้ายจบที่เหรียญเดียว โอ้ยมันฟินอะ วันนี้พอแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ